กราบสวัสดีครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตวันนี้เราก็มากับทุนแปดร้อยบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะมาไปที่ bet สิบบาทกันเลยดีกว่านะมา bet สิบบาทของเรานะมาดอกแรกกดเข้าไปยังไงเงียบโอ้โหไอ้สัตว์ดอกโอ้โหดอกที่สามมาถึงจะมามา เฮ้ยโอ้โห bet สิบบาทแตกห้าสิบสตางค์เชื่อ มา Mahjong Ways ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะต้องให้เขาก่อนนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะกับ bet สิบบาทของเรานะ เฮียกดไปแป๊บเดียวเผลอเหลืออยู่หกร้อยแล้วไอ้สัส โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยห้าร้อยละ เฮ้ย โอ้โห นี่หลอกเงียบอย่าเอ้ยเงียบยาวเลยนะพ่อหนุ่มโอ้โหดูวายคู่ไม่ได้ ห้ากลมมันทำไมไม่มาว่าช่องแรกนะ ได้ไหลวายคู่เลยเมื่อกี้ยังไง ภาษาจีนสีเขียวก็ไม่ได้ ไม่ลงไม่ไหลให้กันหน่อยเลยไอทิศ โอ้โห ยังไง โอ้โหพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่มยังไงพ่อหนุ่ม ยังไงพ่อหนุ่มเอายังไงพ่อหนุ่มโอ้โห มา เอ้ย มายังไงห้าโอ้โหห้ากับสามอะไรก็ได้ช่องแรกน่ะแม่ไม่มาเฮ้ย เอ้ย อะไรต่อสามสามมาอย่างนี้อะไรต่อสองขีดสองขีดมาไหลวายมีไหมสามช่องแรกสามช่องแรก โอ้โห ไม่เข้า โอ้โหน่าเสียดายสามช่องแรกน่าจะเข้า งั้นเข้ากล็อกกูเลยอืม มายังไงเอโอ้โห เอ้ยมามาว่ะ สามฟองมาว่ะมาโอ้โหกว่าจะมาให้พระเจ้าชาย อือมา โอ้โหไม่ได้ ดอกที่สองเงียบดอกที่สาม สามก็เงียบดอกที่สี่ยังไงไม่น้อยหน้าไปจังหวะนี้ห้าขีดไหลไปอีกห้าขีดไหลภาษาจีน มีไหมโอ้โห ภาษาจีน เฮ้ยไม่ได้ อะไรต่อภาษาจีนอือหือดู โอ้ภาษาจีนไม่เข้าเหมือนกันวายคู่ได้ไหลเลยโอ้เสียดาย โอ้แต่ละตัวแล้วตัวลุ้นยากด้วยนะภาษาจีนอ่ะ โอ้โหเออโหยมา โอ้โหยมายังไง เอ้ย ภาษาจีนไหม โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่อือหือกูเลยไม่อยากจะลุ้นเลยไอ้เหี้ยภาษาจีนอ่ะ ตัวเข้ายากอ่ะโอ้โหมันเข้ายากเกินเบยวายสามตัววายสามตัวโอ้โหเหี้ยแตกน้อยเกินวายสามตัวน่ะ เอ้ยสองขีดไป สองขีดไปห้าขีดมีไหม ห้าขีด โอ้โหตัวลุ้นยากอีกแล้ว อือห้าขีด โอ้โหถ้าห้าขีดเข้านะไม่อยากจะพูดนะ โอ้เชื่อเขาเลยพ่อยอดชาย มาห้าขีดมา ห้าขีดมากับสองขีดจังหวะนี้ได้ไหลห้ามาอีกหรือเปล่า ห้าช่องแรก โอ้โห ไม่มี โอ้โห ไม่เข้าเฉยเลยโอ้ยหาเอ้ยหา เฮ้ย มา เหยียบยี่สิบนะ อือเงียบ เงียบเหงาเป็นป่าช้าเลยไอ้เหี้ยมายังไง ยังไง โอ้โหโอ้โหมา เฮ้ย เอ้ย เอาหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห โอ้โหมาโอ้โหมาจังหวะนี้ฮะ โอ้โห ห้าอีกทีดิห้าอีกทีดิห้าอีกทีดิ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหเสียดายไม่ได้ ดูถ้าห้าขีดตกลงมานะได้ไหลยาวเลยโอ้โห ดูโอ้โหห้าขีดอีกแล้ว ห้าขีดช่องสองเหมือนเดิม ยังไง ยังไงเอ้ยโอ้โหขออีกฟองไม่ได้หนิวะ โอ้โห โอ้โหอย่าเพิ่งเงียบนะอยู่โอ้โหสองฟองครึ่งเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมไม่แตกวะโอ้โหถ้าแตกมานี่สามฟองแล้วฟรีเกมเลย โอ้โหชายพ่อยอดชายกู พ่อยอดชายกูจะโดนลูดคืนไหมเนี่ยพ่อยอดชาย พ่อยอดชายยังไงพ่อยอดชายพ่อยอดชายยังไงจังหวะนี้สองขีดพ่อยอดชายสองขีดของพ่อยอดชายได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วก็อะไรต่อ โอ้โหเอ้สองขีดเมื่อกี้สวยจัดเลยนะ อืมเอาเรื่องว่ะเบ็ดยี่สิบว่ะ เฮ้ยขยับดีกว่าสามสิบไป แตกอย่างนี้เอ้ย อะแตกอย่างนี้เอ้ย โอ้โหไม่ไหลอืมสองขีดไม่เข้า ยังไงดียังไงดีพ่อหนุ่มยังไงดีโอ้โห มาพ่อยอดชาย พ่อยอดชาย โอ้โหไม่ไหลโอ้โหสองขีดน่าจะเข้า พ่อโอ้โหพ่อยอดชาย เฮ้ย มายังไงเบ็ดสามสิบ ยังไงละหนุ่มเบ็ดสามสิบยังไงละหนุ่มโอ้โหเงียบ โอ้โหเงียบไอ้เหี้ยเดียวเฮ้ย โอ้ไอสัตว์ดูโอ้โหดูห้า ห้าไปห้ากับสองไหลไปแต่วันนี้สองขีดมีหรือเปล่าช่องสองโอ้ไม่มีอีกอือหือ ให้ได้ไหลหน่อยเถอะพระเจ้าชายโอ้โหเบ็ดสามสิบมึงจะให้กูเท่าไหร่เนี่ย โอ้ไม่ไหลอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้เอ้ยเอาอยู่วายคู่อย่างนี้ห้าขีดไปห้าขีดไหลไปหนึ่งทีแล้วก็ห้ากลมหรือเปล่าห้ากลมกับสาม สามก็ได้ห้ากลมก็ได้โอ้โหไม่มีสักตัว เอ้ยห่าเอ้ย โอ้โห จะไหลให้ก็ไม่ไหลดูเกือบห้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบแปด โอ้โหเชื่อเขาเลย โอ้โหมา โอ้ยเฮีย นี่ไหลก็ไม่ไหลจะขึ้นสองพันให้ก็ไม่ขึ้นนะเมื่อกี้นะ โอ้โหอะไรวะ อะไรวะห้าไปห้าไหลไปจังหวะนี้อะไรสองโอ้โหสองขีดสองกลมสักตัวหนึ่งนะที่ขาดนะ โอ้โห แล้ววายแม่ก็อยู่ผิดช่องอีก ยังไงพ่อยอดชายยังไงพ่อยอดชายเริ่มเหงาแล้วนะพ่อยอดชายนะ ยอดชายเหงาแล้วนะยอดชายนะยังไงพ่อยอดชายยังไงยังไงพ่อยอดชาย เฮ้ย ยอดชาย ยังเหงาบ่อยโอ้ยไอ้เหี้ยอันนี้เหงาจริงนะไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหมาสองมาโอ้โหสองไม่ได้อีก ลุ้นยากเกิน ลุ้นยากเกินจังหวะนี้สองมาแล้วโอ้โหสองมาหรือเปล่าก็ไม่มา โอ้โห เชื่อเขาเลยพระเจ้าชายไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไง โอ้โห มา มา ไปละ ไปละไอ้เหี้ยเหลือทุนแล้วเหี้ยขาดทุนแล้วไอ้เหี้ยมา โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้มึงรูดกูเกิน เฮ้ยเออมา ไหลไปไหลไปจังหวะเออไหวสามตัวสวยไหวสามตัวอย่างงี้ไหวอีกสามตัวไหวอีกสามตัวเออ โอ้โห ไอ้เหี้ยอืม เกินไปนะบางทีน่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูว่าจุดแค่นี้ดีกว่าพอแค่นี้ดีกว่าไอ้เหี้ยรูดกูซะแล้ว สอนจะรูดกูซะแล้วโอ้โหเขาจ้องจะเล่นคุณว่ะไอ้สัตว์ โอ้โหหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะโอ้สวัสดีครับผม
快点打子。